ผมมีเทคนิคที่จะมาแนะนำ ชาวไทยนะฮะ ในการ แก้ปัญหาประเทศชาติ แล้วก็แก้ปัญหาความ ยากจนของประชาชน ไปสู่ความมั่งคั่งถาวร นะครับ แก้ทั้งสองอันก็คือแก้ตัวประเทศ และก็ตัวประชาชน ตัวประเทศก็มีปัญหานะฮะ หมายว่าประเทศไทยเป็นประเทศป่วยแห่งเอเชีย แล้วก็ป่วยติดเตียง นั่นหมายความว่า เราเสื่อมเราตกอันดับ ตกชั้นตกสถานะ ชาติมาเรื่อยๆนะครับ นั่นคือสถานะของประเทศ นะ แล้วก็มีปัญหาการปกครองกันแบบ ไร้ทางออกแล้วก็ไร้ทางไปนะครับ เหมือนอยู่ในเดดล็อก นั่นคือปัญหาของตัวประเทศก็เรียกว่าอยู่ในวงจรอุบาทติดล็อกของตัวเองครับ อันนี้คือ เรื่องที่เราจะ พากันออกด่วนเร็วไวและง่าย นะครับ เพียงแต่ว่า เรายังไม่รู้เทคนิคในการออกนะครับ เรายังเดินวนอยู่ใน ระบบเก่าๆนั่นเองมันก็ออกไม่ได้ เพราะฉะนั้นต้องใช้เทคนิคใหม่นะ ต่อไปก็ ตัวประชาชน นี้ก็ ติดกับดักไปด้วย ติดร่างแหไปด้วย ในเมื่อประเทศไม่แข็งแรงแข็งแกร่ง ตัวประชาชน ก็พลอยไม่แข็งแรงแข็งแกร่งไปด้วย หมดสภาพไปด้วยเหมือนกันนะ ก็เรียกว่าแก้ทั้งสองงานเลย ทั้งตัวประเทศและตัวประชาชนนะครับ ก็ขอให้คิดซะว่า ตัวประเทศเนี่ย ไอ้ตัวประชาชนเนี่ย เวลาเรามีปัญหาเราก็ ตั้งอกตั้งใจกันนะไป ฉีดวัคซีนกันอย่างเงี้ยตั้งอกตั้งใจทำกันทั้งประเทศเลยนะครับ แต่ตัวประเทศก็ติดโรคเหมือนกัน เป็นโรคไวรัสเหมือนกัน เป็นไวรัสเผด็จการ เป็นเหมือนกัน เป็นไวรัสเผด็จการสาย ไทยดิก 90 หมายว่า เป็นเผด็จการไทยนะ 90 ปี นะฮะ ตั้งแต่ 2475 จนถึงปัจจุบันเนี่ยก็ยังเป็นอยู่ เป็นประเทศเผด็จการนั่นเองนะฮะ จึงเรียกว่าสายไทยดิก 90 นั่นเอง เราก็จะให้มันจบเสียนะ แล้วก็ประชาชนก็จะ เป็นประชาชนใหม่ ไม่ใช่ประชาชนคนไทยเหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วนะครับ ซึ่งผมได้ออกแบบเส้นทางนี้ไว้ให้แล้วเป็นทางเทคนิค เพราะฉะนั้นเรามาดูทางเทคนิคนะฮะว่า จะทำอย่างไรนะฮะ เทคนิคก็คือจะต้อง เอามาแก้ที่ตัวประชาชนก่อน เพราะประชาชนนี่คือตัวประเทศที่แท้จริง ส่วนตัวประเทศที่เป็นแผ่นดินนั้น ก็จะเป็นผลพลอยได้ตามมา เพราะฉะนั้นต้องแก้ที่ตัวประชาชนเนี่ยสำคัญเลย นะ ทีนี้ตัวประชาชนนี้ก็ไปแก้ที่ อำนาจอธิปไตยของประชาชนนั่นเอง ซึ่งประชาชน ใช้อำนาจนี้ไม่เป็นกัน นะไม่เคยใช้เลย ได้แต่ถูกรัฐธรรมนูญนี่หลอกให้ไป ไปให้โจรในสูตรอะโจรในสูตรก็คือเลือกตั้งนั่นเองเพราะการเลือกตั้งของเรานี่มัน เป็นการเลือกโจรในสูทนั่นเองนะฮะก็อย่างที่เห็นแล้วครับเวลาเขาเข้ามา เหตุที่เขาเป็นโจรใส่สูทก็เพราะว่ารัฐธรรมนูญมันเขียนผิด รัฐธรรมนูญของประเทศไทยนี่เขียนให้พรรคการเมืองอ่ะเป็นบริษัทค้าการเมือง เขาเขียนแบบนี้นะฮะให้เป็นบริษัทค้าการเมืองคือใครจะเป็นพรรคเนี่ยคุณจะต้องมีเงินทุน เยอะแยะมากมายในการ ระดมชาติสมาชิกระดมสมาชิกแต่ละจังหวัด คือพูดง่ายมีทุนอ่ะไม่ใช่คน ตาสีตาสาหรือคนที่มีอุดมการณ์ซึ่งมันผิดหลัก เพราะการหลักของพรรคการเมืองนั่นคือ เขาต้องชูอุดมการณ์ นะไม่ใช่ชูไม่ใช่ให้สิทธิ์คนที่มีเงินทุนไม่ใช่นี่เป็นไทยเข้าใจผิด เขียนรัฐธรรมนูญผิด นะเขาต้องเอาคนที่มีอุดมการณ์ที่ถูกต้องที่ประชาชนเขาต้องการอุดมการณ์นั้นอ่ะ ก็เรียกขายอุดมการณ์ ประชาชนเห็นแล้วก็ซื้อด้วยการให้เงินของกลุ่มนั้น พรรคนั้นประชาชนจะเป็นคนเอาเงินมาให้เอง เพราะนั้นไอ้พรรคการเมืองนี่จะต้องไม่มีเงินเลยต้องไม่มีเงินสักบาท แต่มีอุดมการณ์ที่จะทำเรื่องนั้นเรื่องนี้อย่างเงี้ย แล้วประชาชนถูกใจอยากจะได้อันเนี้ย ก็จึงเอาเงินมาให้พรรคการเมืองนี่เพื่อไปทำกิจกรรม นะ เมื่อทำกิจกรรมแล้วประชาชนได้รู้จัก นะก็จะเลือกนั่นเองเนี่ยหลักที่ถูกเป็นเช่นนี้นะฮะแต่รัฐธรรมนูญประเทศไทยมันบอกเลยก็คุณต้องมีเงิน ต้องไป มีสมาชิกพรรคอยู่เท่านั้นเท่านี้คุณต้องมีเงินพูดง่าย ก็ไม่ต่างกับเหล้า กฎหมายเหล้าชาวบ้านทำเหล้าก็เป็นทำเบียร์ก็ได้ แต่ไม่ให้ชาวบ้านทำนะ ให้ชาวบ้านมาเป็นลูกจ้าง หรือไม่ก็จนดักดานต่อไป แต่ให้คนรวยตั้งโรงงานได้เนี่ย มันคืออะไร นี่แหละรัฐธรรมนูญเราก็เหมือนกับกฎหมายเหล้า อย่างนี้ชาวบ้านเข้าใจชัดเจนแจ่มแจ้ง นะ ดังนั้น เมื่อรัฐธรรมนูญมันผิด เราก็ต้อง ยกเลิกไม่ใช้นั่นเองก็เรียกว่า ทำให้มันจบลงเสียวิธีจำจบก็ง่ายนะฮะ ทางเทคนิคนี่ง่ายแต่ประชาชนไม่ยอมทำกันเองแค่นั้นเองอ่ะ มันง่ายตรงไหนง่ายตรงที่ว่าทุกคนมีอำนาจอธิปไตยอยู่แล้ว แต่ไม่ยอมรวมกันไม่ยอมรวมกันกำหนดไม่ยอมรวมกันกำหนด แค่ประชาชนรวมกันกำหนดแค่นั้นเองอ่ะรัฐธรรมนูญตกไปเลย รวมกันอย่างไร ก็รวมกันนะฮะ ว่ายกเลิกไม่ใช้ลัทธิรัฐธรรมนูญละไม่ใช้รัฐธรรมนูญไม่เอารัฐธรรมนูญมานำแล้วนะเราจะเปลี่ยนระบบระบอบการปกครองใหม่อย่างเงี้ย ซึ่งมีในใบแสดงเจตจำนงที่ผมทำไว้ให้เรียบร้อยแล้ว นะใบแสดงเจตจำนงจะบอกระบุเลยว่าให้ไปใช้รถแมพ2ซึ่งรถแมพ2ผมก็มีเรียบร้อยแล้วครบถ้วน เอาไปเทียบกับรถแมพ1ของรัฐบาลตู่ได้เลยแล้วท่าน เลือกระหว่างรถแบบหนึ่งของรัฐบาลตู่กับรถแบบสองของผมอะ ประชาชนจะเลือกกันไหนนะเนี่ยเอาไปเทียบกันได้เลยเพราะนั้นมันอยู่ในแผ่น ใบแสดงเจตจำนง เมื่อประชาชนดูคลิปผมแล้วเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธรรมธิปไตยแล้วท่านก็ส่งใบแสดงเจตจำนง ส่งกันมาให้ถึง ทะลุ30 ล้านไปถึง40 ล้านก็พอ นะ อีก10 ล้านที่เหลือนั่นน่ะ ก็เป็นคนที่ไม่เห็นด้วยเราก็ให้พื้นที่เสีย นะ ซึ่งยังไงก็40 ล้านก็ชนะ10 ล้านนั่นเองนะครับ ดังนั้น เทคนิคแบบนี้ประชาชนต้องร่วมกันนะ ก็โดยการนั่งดูคลิปนะดูคลิปแล้วก็ ส่งไปแสดงเจตจำนงแล้วถามว่าใครนับใบแสดงเจตจำนง การส่งใบแสดงเจตจำนงนี้ส่งไปที่วัดนะให้พระนับ เพราะว่า เราจะเปลี่ยนระบบการปกครองใหม่โดยมาใช้ธรรมาธิปไตยนี่เอง ซึ่งเป็นหลักการปกครองของศาสนาพุทธที่เป็นทางสายกลางการปกครองทางสายกลางอ่ะใช้หลักธรรมาธิปไตย เราไม่ไปซ้ายและขวาซ้ายก็เป็นพวกอัตตาธิปไตย ขวาก็เป็นพวก ไอ้เสียงข้างมากลากไปก็คือพวกเลือกตั้ง เราไม่ไปทั้งสองอันเพราะมันคือการหนีเสือป่าจระเข้ เราไปทางซ้ายก็เป็นพวกอัตตาธิปไตยก็พวกเผด็จการนั่นเองพวกพรรคกูของกูเงินกูลงทุนในส่วนประเทศก็ต้องเป็นของกูอย่างเงี้ย อันนี้เราไม่เอาซึ่งประเทศไทยมันเป็นในนี้อยู่แล้ว นะมันเป็นอัตตาธิปไตยประเทศไทย ไม่ใช่โลกาธิปไตยส่วนโลกาธิปไตยนั้นก็เมคได้ เมคคะแนนเสียงได้อีกเหมือนกันมีเทคนิคในการทำ ก็เรียกว่าหนีเสือปะจระเข้ไงมันจึงไม่ใช่เส้นทางที่ประชาชนชาวไทยจะใช้ เพราะฉะนั้นชาวไทยก็ต้องมาใช้ทางสายกลาง ซึ่งมันยกระดับสูงกว่า ไอ้ซ้ายก็จระเข้ไอ้ขวาก็เสือเราไม่เอาเราขึ้นไปตรงกลางเลยยกระดับการปกครองแบบชั้นสูง เป็นประชาธิปไตยชั้นสูง ที่ใช้จิตใจที่สูง จิตใจที่สูงเนี่ยมันไม่ได้แค่จิตใจนะไอ้คำว่าประชาธิปไตยชั้นสูงกับชั้นล่างเนี่ย มันสูงก็เพราะระบบการค้า ประชาธิปไตยชั้นล่างที่ใช้อยู่ทั่วโลกขณะนี้มันเป็นประชาธิปไตยชั้นล่าง มันเหตุที่มันชั้นล่างก็เพราะมันจิตใจสามานต่ำทรามเพราะมันเป็นระบบทุนนิยม มันจึงเป็นประชาธิปไตยชั้นล่างเพราะมันจิตใจต่ำทรามนั่นแหละมันต่ำก็เพราะมันจิตใจมันต่ำทรามมันเป็นทุนนิยมมันเอากำไรอย่างเดียวไม่สนใจว่าโลกจะร้อนไม่สนใจประชาชนจะอดอยากหมดศักดิ์ศรียังไงไม่สนใจ ในทุนมุ่งเอากำไรอย่างเดียวนะครับเป็นแบบนี้ อันนี้มันเป็นอยู่ทั้งโลกเป็นอยู่แล้วขณะนี้ก็เป็นอยู่ประเทศไทยก็เป็นประชาชนชาวไทยก็เป็นกันอยู่เนี่ย นะ ทีนี้ ประชาธิปไตยชั้นสูงมันก็คือประชาธิปไตยที่มองประชาชนเป็นมนุษย์ทองคำ เป็นมนุษย์ทองคำแล้วก็เติมวินัยเข้าไปก็จะกลายเป็น เอาวินัยนั้นไปทำธุรกิจธุรกรรมทางการค้ามันก็จะเกิดเป็น ระบบการค้าใหม่ขึ้นมาเรียกว่าพอเพียงคิดซึมนั่นเอง นะ เมื่อมีระบบการค้าพอเพียงยิซึม มาแทนระบบทุนนิยม นะครับเราใช้กันระบบการปกครองใหม่แบบธรรมาธิปไตยนี้มันทำให้สองอันเนี้ย มันยั่งยืนมันเดินไปด้วยกันเพราะเป็นของคู่กันระหว่างการปกครองอำนาจใหม่ระบบระบอบใหม่กับระบบการค้าใหม่นะการซื้อขายแบบใหม่อันเนี้ยสองอันเนี้ยมันต้องไปด้วยกันคู่กัน นะอันนี้เป็นความลับ ถ้าใครจะไปสร้างระบบระบอบใหม่ก็ขอให้รู้ด้วยว่า คุณต้องไปคิดระบบ คุณจึงจะเป็นเจ้าของระบอบ แล้วระบบนั้น ไม่พอคุณยังต้องจะมาคิดการค้าอีกนะเพื่อสนับสนุนในระบอบของคุณทำยั่งยืนต่อไปอย่างนี้นะฮะ เอาละที่นี่มีครบถ้วนคิดไว้ให้เรียบร้อยแล้ว จึงมาเสนอเป็นผู้นำก้าวหน้าสูงสุดต่อจากรัฐบาลตู่นะฮะ เพื่อพาประเทศไทยออกจากวงจรอุบาทและไปเกิดเป็นชาติใหม่ นะอันนี้เป็นงานที่ผมวางเส้นทางไว้ให้แล้วเพียงแต่ ประชาชนไม่รู้เทคนิคทีนี้เทคนิคมันก็คือประชาชนต้องรวมกันนะ ผม จำเอาไว้ผมเป็นไทยเงียบ นะท่านจะได้ไม่ตะขิดตะขวงใจนะเพราะผมไม่เคยไปร่วมชุมนุมกับกลุ่มใดเลยนะไม่เคยเลยเป็นไทยเงียบไม่เคยไปร่วมชุมนุมกับใครทั้งสิ้น แล้วก็ทำงานอิสระคนเดียวเท่านั้น นะคนเดียวเท่านั้นทำเสร็จแล้วก็ทำคลิปออกมาแล้วก็หาผู้สนับสนุนหาผู้ร่วม แนวทางนะซึ่งมันเป็นหลัก ประชาธิปไตยอยู่แล้วถ้า ใครเสนอมีอุดมการณ์เสนอแนวทางแบบไหนแล้วถูกใจประชาชนประชาชนก็เอาเงินมาสนับสนุน ทีนี้เงินสนับสนุนเนี่ยทุกคนก็ เอาเงินมาสนับสนุน 4,000 บาทโดยปกติ4 ปีเราจึงเปลี่ยนการปกครองทีใช่ไหมเพราะนั้นปีหนึ่งก็ปีละ1,000 บาท นะปีละ1,000 4 ปีก็ 4,000 แต่ 4,000 นี่ท่านไม่ต้องจ่ายทีเดียว 4,000 นะ ให้จ่ายแรกเข้าเนี่ย400นะ เหลือ 3,600 นั้นจ่ายวันละบาท ไปครบ10 ปี ประเทศไทยก็จะประกาศเป็นชาติมหาอำนาจด้านซอฟต์พาวเวอร์10 ปีนั่นเหมือนกับจีนประกาศครบรอบ100 ปีนะ จีนประกาศไว้เมื่อ4 เดือนเอง ประกาศครบรอบ100 ปีแล้วก็เห็นละศักยภาพจีนจีนเขาหลงทางมา75 ปี ประมาณ70 กว่าปีอ่ะแล้วเขาก็ สร้างประเทศอีก20 กว่าปีก็ครบ100พอดีเขาก็ประกาศไปเมื่อ4 เดือนเองครบรอบ100 ปีประเทศไทยก็จะประกาศเหมือนกัน นะแต่เราหลงทางมา90 ปีหลงทางมากกว่าจีน แต่เราจะใช้เวลาสั้นกว่าจีนในการสร้างประเทศ แต่ไม่ยิ่งใหญ่เหมือนจีนเอาเป็นว่า มหาอำนาจ ด้านซอฟต์พาวเวอร์เป็นชาติหนึ่งมหาอำนาจเล็กๆไม่ใหญ่ไม่ได้ใหญ่โตเป็นเบอร์หนึ่งของโลกไม่ใช่นะ เราเป็นมหาอำนาจเบอร์สุดท้ายแล้วเป็นแบบซอฟต์พาวเวอร์เนี่ย เมื่อครบ10 ปีก็จะประกาศเหมือนกันเป็นแบบนี้นะฮะอันนี้คือตำแหน่งของประเทศไทยและบทบาทของประเทศไทยที่วางไว้ให้แล้ว ซึ่งมันเป็นลิขิตของประเทศที่ต้องมีต้องเกิดต้องเป็นมันมีลิขิตแล้วนะฮะตามยุคสมัย ยุคสุกาวิไลยุคไทยมหารัฐและจุกจักรพรรดิราชสามรัชกาลนี้ผมวางไว้ 3ราชการนี้นะงานผมรองรับ3ราชการนี้นะฮะ เอาละมาดูเทคนิค ท่านจะเห็นว่าเทคนิคมันง่ายมากมันแค่นั่งดูคลิปวิดีโอของผมแล้วเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธรรมธิปไตยเมื่อเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธรรมธิปไตยแล้ว ท่านแสดงออกด้วยการติดธงธรรมาธิปไตยที่ตัวท่าน ถ้าเป็นหน่วยงานก็ติดคู่กับธงไตรรงค์ จะต่างกันตรงที่ว่าถ้าเป็นหน่วยงานต้องติดคู่ธงไตรรงค์นะเพราะหน่วยงานมันใช้เวลาในการปรับเปลี่ยนต้องใช้เวลา2ปี ส่วนประชาชนเนี่ย ติดธงธรรมธิปไตยแต่เลยไม่ต้องติดธงไตรรงค์เพราะจิตใจของคนมัน วินาทีเดียวก็เปลี่ยนละ ดูคลิปผมเนี่ย ดู4วันเนี่ย ก็เข้าใจละตัดสินใจเปลี่ยนเลยอย่างเงี้ย <laughs> มันเปลี่ยนได้ทันทีไงแต่องค์กรมันใช้เวลา2ปีดังนั้นต้องติดคู่ธงไตรรงค์นะส่วนบุคคลติดเลยเสื้อผ้าติดแล้วก็ส่งใบแสดงเจตจำนงมาด้วย ใบแสดงเจตจำนงนั่นแหละครับมันก็เหมือนบัตรเลือกตั้งนั่นเอง ส่งมาให้ทะลุ30ล้านใบนะครับ ส่งไปที่ไหนส่งไปที่หมู่บ้านตำบลของท่านนั่นแหละครับแล้วหมู่บ้านตำบลจะไปรวบรวมที่วัดแล้วให้พระนับพระนับแล้วเชื่อถือกว่ากกต.นับ นะเพราะพระถือศีลห้าแล้วก็หลักฐานก็เก็บไว้ที่วัด แล้วก็ถ่ายซีล็อกอันหนึ่งออกมาแล้วส่งไป5ที่ส่งไปสำนักนายกส่งไปพระราชเลขาสำนักพระราชเลขาส่งไปสหประชาชาติประจำประเทศไทยส่งไปเอกชนที่เข้าร่วมแล้วก็ส่งไปอู่ต่อเรือพระเจ้าตากที่จันทบุรีตรงอู่ต่อเรือพระเจ้าตากนี่แหละครับก็จะ เอาไอ้ใบที่ส่งมาเนี่ยไปลงเรืออีก80ลำทั้งหมดจัด100ลำ ไอ้ลำที่10ไอ้ลำที่90อ่ะนะ อีก10ลำนะมันเป็นขององค์กรต่างๆของโลกที่เขาจะมาร่วมสร้างระบบการปกครองแบบใหม่ ของโลกระบบการค้าใหม่ของโลกนะ ส่วนอีก10อันนั้นเป็นของประเทศต่างๆมาสังเกตการณ์นะเพราะเราจะต้องการชาติสมาชิกเข้าร่วม ในการสร้างระบบ สร้างระบบการค้าใหม่ซึ่งเรียกว่ากลุ่มชาติกัลยาณมิตรนั่นเองนะครับเป็นแบบนี้นะฮะ ละเทคนิคเหล่านี้ที่ในรถแบบ2เก็บไว้ให้หมดแล้วเพียงแต่ท่านเข้านั่งดู ท่านก็จะเห็นว่า โอ้อันนี้มันไปเปรียบเทียบกับรถหนึ่งของรัฐบาลตู่แล้วท่านแล้วปัญญาท่านจะบอกเองเลยว่าท่านจะเลือกกันไหนระหว่างรถแบบหนึ่ง กับรถแบบสองนะท่านจะเห็นเลยเมื่อเห็นแล้วท่านก็ทำทางเทคนิคดีครับส่งใบแสดงเจตจำนงอ่ะที่ผมแนะนำอ่ะ ส่งไปยังตำบลโดยตำบลน่ะก็ไปจัดตั้งเป็นองค์การตำบลมหาอำนาจตำบลก็เลิกเป็นตำบล เล็กๆได้แล้วจะต่อไปตำบลจะกลายเป็น ระดับชาติ แล้วก็จะเป็นธนาคารใหม่ ใช้สกุลเงิน CBDC ดิจิตอลบาทไทยตำบลนี่แหละครับจะทำหน้าที่ใหม่หมดเลย แล้วตำบลจะมาเป็นผู้ปกครองประเทศเอง ตำบลนี่แหละจะอนุมัติเองว่าจังหวัดนี้ทำอะไรตำบลนี่แหละครับจะอนุมัติเองว่า ประเทศนี้ทำอะไร นะฮะเป็นแบบนี้มันเปลี่ยนสถานะเลยตำบลผมได้ออกแบบให้แล้วเป็นตำบลมหาอำนาจดังนั้นจึงชื่อ องค์การตำบลมหาอำนาจขอเชิญคนในตำบลทุกตำบล ตื่นตัวแล้วก็ตั้งองค์การตำบลมหาอำนาจด้วยทีนี้ผู้ที่จะตั้งก็คือ ผู้ที่ เป็นเจ้าบ้านในทะเบียนบ้านระบุว่าเป็นเจ้าบ้านนั่นแหละเหตุที่ให้ เจ้าบ้านมาทำมาตั้ง ก็เพราะว่า ตัวผู้รับผิดชอบประเทศอ่ะคือนายกรัฐมนตรี นะฮะแล้วก็ลงมารับผิดชอบจังหวัดก็คือผู้ว่าแล้วก็ลงมาก็เป็นนายอำเภอ นะแล้วก็มาตำบลแล้วก็มาหมู่บ้านก็เป็นผู้ใหญ่บ้านเหล่านี้กลไกรัฐเจ้าหน้าที่ที่เป็นกลไกรัฐเหล่านี้ นะครับ เป็นกลไกที่มันไม่มีประโยชน์ต่อประชาชนแล้วเป็นเป็ดง่อย ประชาชนไม่ต้องไปพึ่งพานะเลิกพึ่งพานะถือว่าเป็นกลไกที่หมดประโยชน์ ดังนั้นเล็กกว่าหมู่บ้านก็คือ ตัวบ้านนั่นเองคราวนี้คนที่เป็นเจ้าบ้านนะก็ต้องมาแสดงการรับผิดชอบประเทศของตัวเองแล้วเพราะว่า ไอ้ตั้งแต่นายกจนถึงผู้ใหญ่บ้านเนี่ยมันใช้ไม่ได้มันพึ่งพาไม่ได้ไม่เป็นที่พึ่งประชาชน ดังนั้นตัวเจ้าของบ้าน นะตัวเจ้าของบ้านก็ต้องมารับผิดชอบ ประเทศบ้านเมืองของตัวเองด้วยการ แต่ละตำบลจัดตั้งองค์การตำบลมหาอำนาจนั่นแหละเมื่อท่านจัดตั้งองค์การตำบลมหาอำนาจ นะฮะไปทำตาม step ที่ผมให้ก็จะเป็น องค์การใหญ่องค์การระดับชาติเลยนะจะเป็นองค์การระดับชาตินะครับ ซึ่ง เรื่องแบบนี้ถามว่าทำแล้ว มีใครขัดขวางมีใครว่าไหม ไม่มีใครมาว่าหรอกครับมันเป็นสิทธิ์ของประชาชนอ่ะ มันเป็นเสรีภาพของประชาชนที่จะจัดตั้งองค์การตำบลมหาอำนาจมันเป็นเสรีภาพของประชาชนที่จะต้อง รับผิดชอบดูแลประเทศของตัวเองเพราะว่าไอ้กลไกรัฐตั้งแต่นายกจนถึงผู้ใหญ่บ้าน มันเป็ดเป็นเป็ดง่อยมันพึ่งพาไม่ได้ มันไม่เป็นที่พึ่งของประชาชนมันไม่มีประสิทธิภาพประชาชนไม่พึ่งพาแล้วเป็นสิทธิ์ของประชาชนประชาชนไม่ต้องการพึ่งพา ประชาชนต้องการที่จะ พึ่งพาตัวเองก็ด้วยการ สถาปนาตัวเองขึ้นมาเลยด้วยการ ตั้งองค์การตำบลมหาอำนาจขึ้น เจ้าของบ้านนะฮะ เจ้าของบ้านที่ มีบ้านเลขที่เป็นระบุเจ้าบ้านนั่นแหละครับ ต้องเป็นผู้ตั้ง นะฮะเพราะว่าต้องรับผิดชอบไงในพื้นที่ บ้านนะฮะ ส่วนตัว พื้นที่ประเทศตัวนายก ไม่ไหวแล้วหมดสภาพนะครับแล้วเราก็ไม่เอาแล้วการเลือกตั้ง นะฮะไม่มีการเลือกตั้งไม่มีพรรคการเมืองอีกต่อไปแล้ว นะไม่มีไอ้ระบบการเมืองประเทศไทยแบบน้ำเน่าที่เล่นกัน เละเทะไม่มีต่อไปแล้วเพราะประชาชนเนี่ย เมื่อ ตัวเจ้าบ้านเนี่ยสถาปนา องค์การตำบลมหาอำนาจขึ้นเนี่ยนะครับแล้วก็ทำทุกๆตำบลเนี่ย มันเป็นเครือข่ายอันเดียวกันนั่นแหละครับ นะครับ เมื่อเป็นองค์การตำบลมหาอำนาจแล้วองค์การตำบลมหาอำนาจนี่แหละครับ ก็จะรวบรวมใบแสดงเจตจำนงของประชาชน ทะลุ 30-40 ล้านใบเมื่อได้ สาย 40 ล้านใบก็ไปประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงของเจ้าของอำนาจอธิปไตยนะครับ ไปประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงของเจ้าของอำนาจอธิปไตยนะครับ ซึ่ง ประกาศแล้ว มันยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่กว่ารัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญตกไปเลยนะครับ เพราะว่าเจ้าของอำนาจอธิปไตย 40 ล้านเสียง ประกาศยกเลิกไม่ใช้ระบบระบอบการปกครอง เดิมที่ใช้อยู่ไม่ใช้รัฐธรรมนูญที่ใช้อยู่นะครับ นะฮะประกาศเป็นองค์การตำบลมหาอำนาจ นะครับ แล้วก็ตั้งรัฐบาลเฉพาะกาลขึ้น เมื่อตั้งรัฐบาลเฉพาะกาลขึ้น รัฐบาลเฉพาะกาลมีอำนาจสามดุล ดังนั้น ไม่ต้องไปพึ่งพาสภานิติบัญญัติ ไม่ต้องไปพึ่งพาศาล นะฮะ เพราะว่า มีสามดุล ก็บริหารประเทศไปเลย เพราะว่ารัฐบาลเฉพาะกาลเนี่ยเขามีหน้าที่เปลี่ยนถ่าย ยุคเก่าไปสู่ยุคใหม่ก็มีหน้าที่เปลี่ยนถ่ายนะฮะ เปลี่ยนระบบระบอบก็ได้ เปลี่ยนอะไรก็ได้ ที่เป็นการเปลี่ยนถ่ายจาก ยุคหนึ่งไปสู่ยุคหนึ่ง ระบบหนึ่งไปอีกระบบหนึ่ง ระบอบหนึ่งไปอีกระบอบหนึ่ง นั่นคือหน้าที่ของรัฐบาลเฉพาะกาลซึ่งมีอำนาจสามดุล อำนาจสามดุลไม่ต้องไปพึ่งพาสภา ไม่ต้องพึ่งพารัฐสภา เพราะมันมีสามดุลอยู่แล้วไง มันมีบริหารนิติบัญญัติตุลาการอยู่ในตัวเองเลย ซึ่งเมื่อไหร่ที่เป็นมตินะฮะของรัฐบาลเฉพาะกาลนั่นคืออำนาจสามดุล ก็เทียบเท่ากับรัฐาธิปัตย์นั่นเอง เมื่อเป็นมติมาแล้วคุณสั่งว่าอะไรมันเป็นไปตามนั้นหมด นะฮะนี่คือหลักวิชาที่ถูกนะครับ ดังนั้น องค์การตำบลมหาอำนาจจึงรวบรวม นะใบแสดงเจตจำนงของลูกบ้านนะซึ่ง เจ้าบ้านเนี่ยตามทะเบียนบ้านเนี่ยเมื่อรวบรวมมาแล้วเนี่ยก็จะได้100,000 บาท 100,000 บาทนะครับ ตีซะว่ามี10 ครอบครัว10 ล้านนะ100,000 บาท ถ้า1 ล้านครอบครัวก็เป็นแค่เป็นเงิน100,000 ล้าน มี10 ล้านครอบครัวก็เป็นเงิน1 ล้านล้านไอ้เงิน1 ล้านนะเป็นเงินเล็กน้อย เงินจิ๊บจ้อย นะเป็นเงินเล็กน้อยจิ๊บจ้อยนะครับ แต่เป็นเงินที่สร้างประเทศไทยได้เปลี่ยนประเทศไทยใหม่ จบปัญหา ไอ้ วงจรอุบาทที่ประเทศไทยแก้ไม่ได้ มันจบไปเลยโดยไม่มีใครตายไม่มีใครเสียชีวิต เพียงจ่ายให้ เจ้าบ้านอ่ะ เพราะว่านายกรัฐมนตรีถึงผู้ใหญ่บ้านอ่ะ มันไปเป็นง่อยหมด มันใช้ไม่ได้ มันพึ่งพาไม่ได้ อาศัยก็ไม่ได้ มันแก้ปัญหาก็ไม่เป็น มันแก้ปัญหาไม่เป็น แล้วท่านจะไว้ทำไมกลไกรัฐแบบนี้ มันหมดสภาพแล้ว ดังนั้นผู้ที่ต้องรับผิดชอบต่อ จากผู้ใหญ่บ้านก็คือเจ้าบ้านแต่ละหลัง พื้นที่อันเล็กน้อยเนี่ยแต่รวมกันแล้วเนี่ยนะครับ มันเป็นทั้งประเทศเป็นอย่างนี้นะฮะ ดังนั้นเจ้าบ้านเนี่ยก็จึงรวบรวม การจัดตั้งเป็นองค์การตำบลมหาอำนาจ แล้วประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคง นะฮะ ของเจ้าของอำนาจธิปไตยซึ่งสูงกว่า ที่ทหารมาทำรัฐประหารและประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงแห่งชาติ ระหว่างความมั่นคงแห่งชาติกับความมั่นคงของเจ้าของอำนาจอธิปไตย ศักดิ์ศรีของเจ้าของอำนาจอธิปไตยสูงกว่าการประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงแห่งชาติที่ทหารเวลาทำรัฐประหารแล้วมักจะประกาศเสมอ นะ ไอเนี่ยใช้กฎหมายอันเดียวกันกับที่ทหารนั่นแหละ แต่เพื่อความมั่นคงคนละอย่างทหารเพื่อความมั่นคงของชาติ แต่ประชาชนเนี่ยซึ่งเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยประกาศเพื่อความมั่นคงของเจ้าของอำนาจอธิปไตย ศักดิ์ศรีสูงส่งกว่านะครับ สูงส่งกว่าชาตินะครับเพราะชาติเนี่ย ถ้าไม่มีคนก็ไม่มีชาติหรอกครับนะ คนที่เราจะบอกเองว่าขอบเขตแค่ไหนรูปทรงขวานทองนี่แหละคือชาติไทย ถ้าไม่มีคนมาบอกกำหนดชาติอื่นเขาก็มากำหนดเอา แล้วท่านก็ไม่มีสิทธิ์ เพราะท่านไม่ เพราะไม่มีตัวคนไทยอ่ะไม่มีคนไทยมาบอกว่า แผ่นดินตัวเองอยู่ตรงไหน เข้าใจนะ เมื่อเข้าใจแล้วเนี่ยอำนาจอธิปไตยของประชาชนมันสูงกว่าอำนาจของ ความมั่นคงแห่งชาติที่ทหารมา แต่ที่ทหารประกาศเป็นความมั่นคงแห่งชาติเพราะทหารเขาไม่มีอำนาจอธิปไตยแต่เขามีอาวุธ ระหว่างอธิปไตยกับอาวุธเนี่ยคนที่มีอำนาจอธิปไตยก็ต้องกลัวอาวุธสิครับ <laughs> นะครับก็ต้องปล่อยให้ทหารครองเมืองทหารก็ครองเมืองไปดังนั้นทหารไปอยู่ข้างไหนข้างนั้นก็ได้ความชอบธรรมที่จะตั้ง ที่ปกครองประเทศแล้วทหารก็ทำมาตั้งแต่2475จนถึงบัดนี้ประเทศก็เละเทะไม่ได้ไปไหนเป็นประเทศเสื่อมโทรมอยู่ทุกวี่ทุกวันเนี่ย ดังนั้นทหารต้องทำการไถ่บาปตัวเองด้วยการแปรพัก มาอยู่ข้างประชาชนได้แล้วนะเพราะประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยจะรวมกัน40ล้านเสียงนี่ประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงของเจ้าของอำนาจอธิปไตยเลย นะ เมื่อประกาศแล้วรัฐธรรมนูญตกไปเลยนะกองทัพไทยก็ไม่มีความหมายอาจารย์ที่สั่งระงับเงินเดือนไม่ให้เลย6เดือนสั่งสอนกองทัพไทย นะ ปิดล้อมค่ายด้วยแล้วประกาศทำสงครามกับกองทัพไทยด้วย โดยที่นี่จะประกาศรับสมัครทหารของประชาชนเอง1ล้านนายเพราะร.9เขาเตือนแล้ว ว่าทหารอย่ามาเล่นการเมือง แล้วอย่ามาทำธุรกิจร.9เตือนมาตั้งแต่สมัยเป็นหนุ่มๆนะร.9บอกอย่ามาเล่นการเมืองแล้วอย่ามาทำธุรกิจเพราะประชาชนจะหมดศรัทธาเมื่อประชาชนหมดศรัทธาแล้วก็นี่ไงประกาศรับสมัครของประชาชนเองเลย1ล้านนาย ประกาศแล้วท้ารบกับทหารกองทัพไทยเลย ดังนั้นกองทัพไทยอยู่ไม่ได้หรอกครับเมื่อประชาชนประกาศเห็นไหมฮะ ใครเหนือกว่ากันใครใหญ่กว่ากันไม่ใช่กองทัพใหญ่นะครับ ประชาชนเจ้าของอำนาจอธิปไตยนี่ใหญ่กว่านะครับโปรดรู้หลักวิชาที่ถูกกันได้แล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นทหารก็ควรจะแปรพักเพราะที่นี่ เปิดพื้นที่ให้ทหารที่แปรพักมาใน1ล้านนายที่ประชาชนรับสมัครนี่แหละครับ เปิดพื้นที่ไว้ให้แล้ว300,000 นายมาเลยนะมาอยู่ข้างประชาชนถ้าไม่มา เงินเดือน6 เดือนไม่ได้ แถมไม่ได้อะไรเยอะแยะมากมาย ถ้าไปดูแล้วกันว่าผมทำคลิปไว้สำหรับทหารโดยเฉพาะเลย นะท่านจะได้อย่างมากมายมหาศาลชนิดที่ว่ากองทัพให้ท่านไม่ได้ กองทัพต้องอายเลยอายเลยอายมวยต้วนเลยอายเอา หาปี๊บมาคุมหน่อย ไม่อยากพบลูกน้องเลยพวกท่านนายพลทั้งหลาย เพราะไม่มีให้แบบนี้ที่นี่ให้อย่างมหาศาลดังนั้นทหาร ก็เตรียมแปรพักได้แล้วมาอยู่ข้างประชาชนนะครับ เอาละคลิปนี้หวังว่าคงจะทำให้เข้าใจกัน ได้ถูกต้องกันสักที เราทำทางเทคนิค ก็จะจบได้เร็วไวง่าย ทางเทคนิคเป็นสิ่งสำคัญ เมื่อทำแล้วเกิดประโยชน์อย่างแน่นอนขอเชิญทุกท่าน เดินเส้นทางเทคนิคกับ แอดธรรมาธิปไตย ผู้นำก้าวหน้าสูงสุด ในขณะนี้ที่ท่านพึ่งพาได้ ขอให้ท่านได้เรียนรู้เทคนิคใหม่ๆ ที่นี่กัน ก็เชิญเรียนรู้ทุกท่านครับ สวัสดีครับ